สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Waranun Khamphira นะคะ รหัส 63365431วันนี้จะมาพูดเรื่องฟังก์ชัน ก็คือแต่ละโปรแกรมภาษา C เนี่ยจะต้องมีฟังก์ชัน main แล้วก็วงเล็บ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานของโปรแกรม เมื่อสั่งรันโปรแกรมเนี่ยสำหรับฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ต่อมาจะทำงานเรียกก็จะมี call ให้มาทำงาน การเรียก call ฟังก์ชันใด ๆ ให้มาทำงานเนี่ยในแบบที่ 1 จะมีเป็นฟังก์ชัน name ใช้ชื่อฟังก์ชันได้เสมือนตัวแปร แล้วก็แบบที่2เนี่ยจะเป็น var เท่ากับฟังก์ชัน name ก็คือนำค่าที่ส่งให้กลับไปไว้ในตัวแปร var นะคะ ก็คือเมื่อมีการเรียกใช้ฟังก์ชันใด ๆ ให้มาทำงานเนี่ย การทำงานของโปรแกรมเนี่ยจะถูกย้ายไปยังตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของฟังก์ชันนั้นทำงานในฟังก์ชันจนเสร็จ แล้วก็ทีนี้ก็จะกลับมายังตำแหน่งที่เรียกฟังก์ชันเพื่อให้ดำเนินการต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับการเรียกฟังก์ชัน จะมีรูปแบบเป็นฟังก์ชัน name หรือว่า var เท่ากับฟังก์ชัน name ก็ได้นะคะparameter list เนี่ยก็คืออาจจะไม่มีเลย หรือมี 1 หรือ 2 ค่าหรือมากกว่านั้นก็ได้ โดยใช้คอมมาคั่นระหว่างparameter name แต่ละตัวนะคะ ตัวอย่างเช่นprint hello print hello เราจะกำหนดให้ z เท่ากับ sqrtx แล้วก็ z เท่ากับ powxy นะคะ ค่ะ รูปแบบจะเป็นตัวอย่างในการเรียกใช้ฟังก์ชันค่ะ ค่ะสำหรับ standard function ที่ฟังก์ชันมาตรฐานที่ใช้อยู่บ่อยๆ ได้แก่ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ ที่ถูกรวบรวมในMath Library Function นะคะ เมื่อเราต้องการเรียกใช้เนี่ย ก็ต้องใส่ include แล้วก็ในวงเล็บจะเป็น math.ts นะคะ ที่เริ่มต้นโปรแกรมก็คือ header ในทุกฟังก์ชันของ Math Library จะ return ค่าชนิด double ตัวอย่างการเรียกใช้ฟังก์ชัน การคำนวณหารากที่ 2 ในวงเล็บค่ะเราจะกำหนดให้ square วงเล็บ 4 parameter เป็นค่าคงที่ 4 นะคะ และถ้าสมมติว่า square x เนี่ย ก็จะเท่ากับเป็น parameter ตัวแปร x ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างฟังก์ชันในการใช้ square root นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรง header เนี่ยจะเป็นinclude stdio.h ก่อน แล้วก็เราจะ include อีกครั้งหนึ่งให้เป็น math.h นะคะ แล้วก็จะเขียนโปรแกรมรันตามนี้เลยก็คือ square root 4 จะมีค่าเท่ากับ 2 แล้วก็ square root x เนี่ยก็คือเท่ากับจากที่ x เท่ากับ 900 จะ x เนี่ย square root จะมีค่าเท่ากับ 30 แล้วก็ถ้าสมมุติว่า square root ของ3บวก6คูณ x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 73.505 นะคะ ค่ะสำหรับ user defined functions นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เรากำหนดหรือว่าสร้างขึ้นมาเอง เราเคยเห็นแล้วก็เคยสร้างมาแล้วนั่นก็คือ main วงเล็บนะคะ ฟังก์ชันอื่นๆ ก็มีโครงสร้างเช่นเดียวกับ main รูปแบบก็คือใช้คำว่า return type function name แล้วก็ parameter list ที่เราต้องการจะใส่ แล้วก็จะมาเขียนเป็นชุดคำสั่งนะคะ แล้วก็เป็น return explode นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของ return type ในการสร้างนิยามหรือว่าฟังก์ชันหรือฟังก์ชัน definition นะคะ ก็คือเราจะมี int แล้วก็ cube cube นี่ก็คือเป็นชื่อของฟังก์ชัน แล้วก็เป็น int n ก็คือ parameter ที่เราต้องการกำหนด int เนี่ยก็คือชนิดค่าที่เราต้องการที่จะส่งคืน แล้วก็จะเป็น heading ก็คือตัวหัวนะคะ แล้วก็ return n คูณ n คูณ n ก็คือจะคืนค่าของผลสำเร็จนิพจน์เนี่ยจะเป็นตัวสำหรับ body ในการเขียนโปรแกรมภาษา C ค่ะ ลำดับในการทำงานเมื่อมีการเรียกฟังก์ชันนะคะ ก็คือจะเตรียมหน่วยความจำชั่วคราวเพื่อในการเก็บค่าของ parameter functions name แล้วก็ local variables นะคะ ถ้าสมมติว่ามี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งการควบคุมลำดับการทำงานเนี่ยไปยังของฟังก์ชันทำงานตามคำสั่งในฟังก์ชันนั้น จนจะพบคำสั่ง return หรือ closing brace แล้วจากนั้นนะคะจะส่งการควบคุมลำดับการทำงานกลับมายังจุดที่มีการเรียกฟังก์ชัน แล้วดำเนินการทำงานไปยังโปรแกรมต่อไปนะคะ ในหน้านี้จะเป็นข้อเปรียบเทียบสำหรับ Standard vs กับ User Defined Function นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าฝั่ง Standard เนี่ยเราจะมีการเขียน header เพิ่มไปก็คือเพิ่ม header เป็น include math แล้วก็ทางฝั่งขวาเนี่ยเป็น user defined function นะคะ ก็คือจะไม่มีคำว่า Include math จะไม่มีการเพิ่ม header เข้าไปนะคะ ก็จะมีการใส่แบบ int square แล้วก็กำหนดให้ int ข้างในเนี่ยจะมีการใช้คำสั่ง return เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ การแสดงผลจะมีการแสดงผลเหมือนกัน แต่ว่าในการเขียนโปรแกรมภาษา C เนี่ยจะมีในลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นโน้ตที่บอกก็คือ อย่างเช่นโปรแกรมทางซ้ายมือที่เขียนก็คือจะมี 2 โปรแกรมสองโปรแกรมทั้ง 2 อันนี้เนี่ยจะมี 2 ฟังก์ชันก็คือ square และ main ในส่วนของฟังก์ชันของ square เนี่ยจะระบุก่อนที่จะมีการเรียกฟังก์ชันให้มาใช้งานใน main หากต้องการระบุไว้หลังการเรียกฟังก์ชันมาใช้เนี่ยต้องกำหนดฟังก์ชัน prototype ไว้ก่อนนะคะ เช่น formal parameter y แล้วก็ถ้าสมมุติเป็น actual parameter เนี่ยจะเป็น 4 และ 9 local variable เนี่ยจะเป็น square y ค่ะ แล้วก็จำนวนชนิด และจำนวนของ formal parameter เนี่ยใน actual parameter เนี่ยก็จะต้องมีความสอดคล้องกันในการส่งผ่านของ parameter ในตัวอย่างแบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบ call by value นะคะ การกำหนด prototype เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับ heading ของฟังก์ชันก็คือจะมีฟังก์ชัน name แล้วก็ parameter ไม่จำเป็นต้องระบุแต่ต้องระบุชนิดของแต่ละตัว แล้วก็มี return type หรือ void ถ้ามีค่าส่งกลับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยต้องลงท้ายด้วย semicolon ค่ะ รูปแบบก็จะเป็นด้านล่างก็คือมี return type แล้วก็เป็นฟังก์ชัน name แล้วก็ parameter list ที่เราต้องการจะกำหนดนะคะเรามาดูหน้าสไลด์นี้จะเป็นไม่ใช้ prototype กับใช้ prototype จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็คือการที่ไม่ใช้ prototype เนี่ยจะเอาint square ขึ้นก่อน แล้วในกรณีที่ใช้ prototype เนี่ยจะมีการใช้ int main ขึ้นก่อน ก็คือจะใช้ฟังก์ชัน name main main ขึ้นก่อนนะคะ ส่วนที่ไม่ใช้เนี่ยก็คือ main อ่ะจะอยู่ตรงท้าย ค่ะ โปรแกรม with several functions นะคะ ก็จะมีฟังก์ชัน prototype main function square function แล้วก็ cube function นะคะ หน้านี้จะเป็นตัวอย่างในการใช้แก้สมการหาค่า x และ y ของฟังก์ชันนะคะ ก็คือเรากำหนดสมการที่เราต้องการหาค่า x และหาค่า y นะคะ จากนั้นนำมาเขียนโปรแกรม แล้วก็เราจะได้output ออกมาตามค่าที่เราต้องการในสมการที่เราได้กำหนดเลยค่ะ การใช้ absolute value โดยใช้ standard function ก็คือเราจะมีการเขียน header เป็น stdio.h ก่อน แล้วจากนั้นก็จะเขียน include header เป็น math.h นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมาย int main เราจะกำหนดให้เป็น num 1 และก็ num 2 หลังจากนั้นนะคะ เราจะให้printf ให้ใส่ค่า 2 ค่าที่เราต้องการใส่ หลังจากนั้นสมมติใส่ 8 กับ 1 แล้วก็ absolute value เนี่ยก็คือ 7 นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ d แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ num 1 num 2นำมาลบกัน 8 ลบ 1 absolute ค่าผลลัพธ์ก็คือ 8 ลบ 1 เท่ากับ 7 ค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างในการหาค่าต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ แล้วก็output ออกมาเป็นกว้างยาวนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการแสดงการเขียนโปรแกรมโดยใช้ no function แล้วก็ call function นะคะ ข้อแตกต่างระหว่างของ no function แล้วก็ call function ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นในการเขียนโปรแกรมนิเสธ n เท่ากับ1คูณ2คูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง n นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ